ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับหลังจากที่เราได้ทำการแกะกล่องรีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับชุดโซ่สเตอร์ชุดนี้นะครับลำดับต่อไปเราก็จะไปทำการนะครับเปลี่ยนชุดโซ่สเตอร์นะครับของ Honda Wave คันนี้นะครับจะมีวิธีการเปลี่ยนอย่างไรมีเทคนิคการใส่การถอดอย่างไรนะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับเดี๋ยวเราไปดูไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับทุกท่านเมื่อเราพูดถึงการเปลี่ยนชุดโซ่สเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นของรถรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำการถอดนั่นก็คือชุดสเตย์พักเท้านะครับแล้วก็อาจจะเป็นชุดบังโซ่นะครับด้านหลังแล้วก็จะเป็นชุดฝาครอบโซ่บริเวณเครื่องยนต์ตัวสีดำนั่นเองนะครับพี่น้องนะในรถแต่ละรุ่นแต่ละค่ายอาจจะใช้เครื่องมือไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องนะแต่ก็เทคนิคการถอดลักษณะการถอดก็เหมือนกันเลยก็จะถอดประมาณนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่วันนี้ในตระกูลเวฟทั้งหมดเลยนะครับก็จะถอดเหมือนกันเลยนะฝาครอบสเตอร์หน้าบังโซ่นะครับบางท่านอาจจะไม่ถอดนะสำหรับชุดพักเท้าแต่ของผมอ่ามันเกะกะผมนะผมก็เลยทำการถอดออกทั้งหมดเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็ถอดออกมาแยกชิ้นออกมาประมาณนี้นะครับเมื่อเราทำการถอดแยกชิ้นออกมาแล้วทีนี้วิธีการถอดน็อตสเตอร์หน้าก็ให้เราเข้าเกียร์ก่อนนะครับเข้าเกียร์แล้วก็ใช้อ่าตัว ที เบอร์สิบแล้วก็ทำการขันออกแบบนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะทีนี้ก็บิดตัวล็อกมาให้ตรงฟันเฟืองแล้วก็ดึงโซ่สเตอร์ออกมานะครับทีนี้ก็ทำการถอดชุดล้อหลังได้เลยนะครับพี่น้องนะอันนี้ก็จะไปเรียรวดเร็วกันสักนิดนึงนะครับอ่าเมื่อเราทำการถอดออกมาแล้วนะครับเราก็อ่าปลดเอาโซ่ออกมาแบบนี้ปลดเอาโซ่ออกมาก่อนนะครับเอาสเตอร์ออกมาแล้วก็ยกล้อออกมาใครจะเปลี่ยนผ้าเบรกไปเลยก็ได้นะครับถ้าหากว่าผ้าเบรกของเรามันบางแล้วทีนี้มาดูเทคนิคแล้วก็วิธีการใส่ชุดโซ่สเตอร์นะโซ่สเตอร์ที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้สามารถนำไปใส่ได้กับเวฟร้อยดีมร้อยเวฟหนึ่งสองห้าเวฟร้อยสิบไอตัวเก่าเวฟร้อยสิบไอตัวใหม่ Super Cub เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับพี่น้องนะชุดเดียวกันเลยนะเพราะว่าเขาเจาะรูมาให้เราครบทุกรุ่นเลยตามนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี และให้ปลอกกันรุนมาด้วยนะครับเป็นสีส้มๆนะอ่าเป็นยางซุปเปอร์ลีนสีส้มนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเป็นปลอกกันรุนนะในกรณีที่เราเอามาเอาโซ่สเตอร์ชุดนี้มาใส่กับดีมร้อยเวฟร้อยเวฟร้อยยี่สิบห้าจะต้องใส่ปลอกกันรุนเข้าไปนะถ้าเวฟร้อยสิบไอตัวใหม่นะไฟ แอล อี ดี Super Cub ไม่ต้องใส่ปลอกกันรุนนะครับพี่น้องนะก็ตามนี้เลยก็แล้วกันนี่เห็นไหมเจาะรูมาเยอะแยะเลยนะอ่าเวฟคาบูเวฟหัวฉีดสามารถใช้ร่วมกันได้ทุกรุ่นเลยนะครับอันนี้ก็เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะทีนี้เมื่อเราทำการประกอบสเตอร์หลังเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการประกอบวิธีการประกอบก็เอาล้อใส่เข้าไป นะใส่ยางดุมล้อยางกระชากเข้าไปใส่บูทแล้วก็สอดเพลาล้อนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าใส่บูทเพลาล้อทั้งสองข้างเลยใส่ให้ตรงหลังจากนั้นก็อ่าดันเข้าไปแบบนี้นะครับอ่าหลังจากที่เราใส่เพลาล้อหลังเป็นที่เรียบร้อยทีนี้เรามากันที่อ่าสเตอร์หน้ากันบ้างนะมุมนี้อาจจะมืดสักนิดนึงนะครับสเตอร์หน้าเราก็สวมเข้าไปเลยนะครับเมื่อเราสวมเข้าไปแล้วเราใส่ตัวล็อกนะครับใส่ตัวล็อกสวมเข้าไปแล้วก็บิดให้รูน็อตตรงกันนะครับหลังจากนั้นก็อ่าใส่น็อตเบอร์สิบไว้ก่อนนะใส่น็อตเบอร์สิบไว้ก่อนนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมีเทคนิคและก็ขั้นตอนการขันน็อตสเตอร์หน้าให้แน่นนะครับเพราะว่าผมเห็นหลายๆเคสหลายๆคันน็อตสเตอร์หน้าหายหลุดหลวมไม่แน่นนะครับไม่มีมาก็มีนะครับอาจจะมีเทคนิคการขันน็อตอยู่นะครับอ้าวลำดับต่อมา เราไปทำการตัดข้อโซ่กันดีกว่าวันนี้นำเสนอการตัดข้อโซ่สไตล์บ้านๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเป็นงานตัดข้อโซ่โดยการใช้สกัดตีออกนะครับซึ่ง ที่ทำคลิปมาตรงนี้เป็นแนวทางให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยากจะทำเองพี่น้อง เอฟ ซี ที่ไม่มีตัวตัดโซ่นะอันดับแรกให้เราทำการวัดความยาวของโซ่ก่อนนะแต่ก่อนที่เราจะวัดความยาวให้เราคลายน็อตหางปลาก่อนคลายน็อตตั้งโซ่ก่อนคลายออกแล้วก็ดันล้อหน้าอ่าดันล้อไปข้างหน้าให้มันสุดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อเราดันไปสุดแล้วทีนี้เราเอาโซ่มาคล้องนะ อ่าเราหย่อนหางปลาเข้าไปแล้วดันล้อไปด้านหน้าแล้วเอาโซ่มาคล้องแล้วก็ดึงโซ่ให้ตึงแบบนี้นะอ่าถ้ามันไม่ลงก็ต้องหย่อนให้มันลงฟันเฟืองนะอ่าพอหย่อนลงปั๊บทีนี้เราก็มาดูเลยว่าเราจะตัดข้อไหนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่นะครับเราจะตัดข้อนี้ตรงที่มือผมชี้นะครับข้อนี้ก็คือข้อที่นูนออกมานะครับนี่ก็คือจุดที่เราจะตัดเราจะเอาส่วนข้างในมาต่อกันนะครับอ่าเห็นไหมนะเราจะตัดตรงนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็เป็นเทคนิคในขั้นตอนของการวัดโซ่ก่อนที่เราจะทำการตัดเราจะวัดแบบนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะก็อย่าลืมคลายเพลาอ่าคลายน็อตหางปลาแล้วก็ดันล้อไปข้างหน้าก่อนนะทีนี้เมื่อเราพูดถึงการตัดข้อโซ่ด้วยสกัดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี จริงๆแล้วมันตัดง่ายๆเองนะครับสำหรับโซ่แต่ในเคสนี้นะครับพี่น้องมันอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงเพราะว่ากล้องอยู่ด้านหน้าของผมอยู่ใต้คางนี่เองนะครับอ่ามันก็เลยช้าสักนิดนึงนะครับตีบนตีล่างแบบนี้แล้วก็ตีตรงกลางนะครับอ่าตีไปเห็นไหมชนกล้องแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะก็ตีนี่นะครับหลุดแล้วนะครับนี่กำลังจะหลุดกำลังจะหลุดในในหลุดแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หลุดแล้วก็เคาะไปแล้วก็ตีเอาข้อโซ่ออกนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็คือเทคนิคในการตัดข้อโซ่นะครับการตัดข้อโซ่นั้นบางทีข้อโซ่มันอาจจะบานนะตรงนี้บูทมันอาจจะโผล่วิธีการก็คือใช้คีมบีบดันให้บูทแกนกลาง ถอยหลังกลับเข้าไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หรือเอามาเคาะกับเพลาล้ออย่างที่ทุกท่านจะได้เห็นนะถ้าหากว่าบูทมันโผล่นะครับเราก็จะเคาะเข้าแบบนี้นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่นำมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ในวันนี้ นะครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการใส่กิ๊บล็อกข้อโซ่นะครับกิ๊บล็อกข้อต่อโซ่ผมก็เห็นหลายๆท่านใส่ผิดนะครับอ่าใส่ผิดก็อันตรายอยู่แล้วนะครับแต่ไปเจอรวดปิ้งไก่มัดมานะสิพี่น้อง เอฟ ซี นะผมเชื่อว่าพี่น้อง เอฟ ซี เคยเห็นนะรวดปิ้งไก่มัดมาเนี่ย <laughs> นะครับเอาวิธีการใส่ใส่ข้อโซ่เข้าไปนะครับแล้วก็ เอาข้อโซ่ตัวในตัวในตัวใน นะครับอ่าอยู่ใส่ละตัวในข่อยพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าเดี๋ยวหาก่อนเอาข้อโซ่ตัวในมาใส่เด้อ ให้สังเกตเบิ่งนำเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ให้เอาตัวเลขออกมาทางด้านนอกเด้อให้เอาตัวเลขออกมาทางด้านนอกวิธีการใส่กิ๊บล็อกนะครับเราจะเอาตูดของกิ๊บล็อกหันไปทางด้านหลังนะเราจะเอาตูดของกิ๊บล็อกหันไปทางด้านหลังเอาปากหันมาทางด้านหน้ารถนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็คือวิธีการใส่กิ๊บล็อกนั่นเองนะกิ๊บล็อกแน่นะเพราะว่าโซ่นะครับมันหมุนไปทางด้านหลังรถนะครับอ่าตรงนี้นะอ่าเราจะใช้หลักการป้องกันกิ๊บล็อกข้อต่อโซ่หลุดเนื่องจากแรงเหวี่ยงและก็การเบียดด้านข้างของอ่าชุดครอบบังโซ่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่หลายๆคนพลาดนะครับในขั้นตอนของการใส่ข้อโซ่นั่นเองนะครับพี่น้องนะเอาลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการปรับตึงโซ่ก่อนนะเราจะปรับตึงโซ่ให้ได้ระดับก่อนก่อนที่เราจะไปทำการขันน็อตสเตอร์หน้านะครับอ่าเทคนิคการขันน็อตสเตอร์หน้ามีมาแนะนำพี่น้อง เอฟ ซี แน่นอนขันยังไงให้แน่นมีคำตอบให้กับพี่ๆน้องๆของเราที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับวันนี้เราได้ทำการปรับตึงโซ่เป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็จะมาทำการขันอ่าน็อตตรงนี้นะครับในการคลายออกเราล็อกเกียร์มันล็อกได้แต่เวลาขันเข้ามันจะหมุนย้อนสอนเกียร์มันจะไม่ล็อกให้เรานะทีนี้เทคนิคในการขันน็อตสเตอร์หน้าให้มันแน่นนะครับมีง่ายๆเลยนะครับไม่ได้ลงทุนอะไรมากไม่ได้ออกแรงอะไรมากนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นนี่เทคนิคก็คือใช้ด้ามตัวทีหรือว่าใช้ปากแจนะครับมาล็อกอ่าแบบนี้นะครับมาล็อกเข้าไประหว่างฟันสเตอร์กับโซ่แล้วก็ขันให้แน่นเลยหลายๆท่านอาจจะบอกมาว่าไอ้โซ่มันจะยืดไหมฟันสเตอร์มันจะบิ่นจะหักไหม ให้คิดง่ายๆแบบนี้ถ้าเราออกแรงขันน็อตแค่นี้โซ่สเตอร์มันยืดหรือฟันหรือฟันสเตอร์มันบิ่นมันหักรับรองว่าโซ่สเตอร์ชุดนั้นไม่สามารถเอาไปใช้งานขับขี่ได้นะครับเพราะว่าแรงบิดของรถมันเยอะกว่าของคนเราหลายสิบเท่าตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะดังนั้นท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าชุดโซ่สเตอร์ที่ทุกท่านได้เห็นนี้ท่านสามารถเอาประแจไปล็อกฟันเฟืองสเตอร์กับโซ่แล้วทำการขันสเตอร์หน้าเข้าไปเนี่ยโซ่ไม่ยืดฟันเฟืองไม่หักอย่างแน่นอนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็เป็นเทคนิคแล้วทีนี้หลังจากที่เราประกอบเรามาดูกันนะว่าชุดโซ่สเตอร์ที่เรานำมาใช้นี้มันจะกระชากมากน้อยแค่ไหนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ ถือว่านิ่งพอสมควรนะจะให้นิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าแกนสเตอร์หน้าของเรามันสึกลูกปงลูกปืนนะครับมันไม่ได้กลมตลอดเวลาเพราะว่ารถของเรามันผ่านการใช้งานมานานนะครับวันนี้ก็ถือว่ากลมดีพอสมควรนะครับแต่ให้กลมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาละนะครับในคลิปนี้ก็ต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมทุกท่านครับ